สวัสดีค่ะ แรนดอมคลิปนี้เราก็จะมาตรวจสอบพลังงานความคิดความรู้สึกของคนทั่วๆไปที่เขาได้เห็นโซเชียลของคุณ เขาคิดแล้วก็รู้สึกกับคุณอย่างไร เขาคิดอย่างไรนะคะกับการที่คุณโพสต์โซเชียลนะคะสมบัติพลังงานคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe และแชร์ ลัคนาราศีที่โดดเด่น Sun คนเกิดวันอาทิตย์ธาตุไฟ Saturn คนเกิดวันเสาร์ธาตุไฟ พลูโตธาตุลมมิถุนตุลกุม แอร์ธาตุลมมิถุนตุลกุม พระเสาร์ราศีมีนธาตุน้ำเลโอ ราศีสิงห์ธาตุไฟ มูนราศีมีนราศีกรกฎอควาเรียสราศีกุมธาตุลมตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องคุณมี 12 13 5 19 14 22 11 แล้วก็ 25 ขอดูพลังงานของคุณหน่อยนะคะว่า ชีวิตจริงของคุณ คุณเป็นคนอย่างไรนะคะ ชีวิตจริงคุณเป็นคนอย่างไร ลักษณะนิสัยอย่างไร King of Wands นะคะเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถมุ่งมั่นตั้งใจ มีลักษณะของ คนที่มี ความเก่งความฉลาดนะมีภาวะของความเป็นผู้นำนะคะ หรือว่าเป็นคนที่ขยันทำมาหากิน มีอาชีพการงานที่เหมือนกับว่าคือคุณมุ่งนะเป้าหมายไปที่อนาคตข้างหน้า แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างเนี่ยมีความทะเยอทะยาน อยากจะประสบความสำเร็จมากๆ เป็นคนมีไฟ เป็นคนที่มีเรื่องของทัศนคติที่อยากจะมีชื่อเสียงโด่งดัง ร่ำรวยประสบความสำเร็จนะคะแต่ก็มีพลังงานของความที่แบบเป็นคนจิตใจดีมีเมตตาชอบทำบุญ ชอบช่วยเหลือชอบแบ่งปันนะก็มีพลังงาน toxic บ้าง นะพลังงานของความโกรธความโมโหความหงุดหงิด อารมณ์ร้ายนะคะหรือว่าวีนเหวี่ยงอะไรก็มีนะแล้วก็เป็นคนที่บางครั้งก็จะไม่ค่อยที่จะเปิดเผยเรื่องราวส่วนตัว นะที่ไม่อยากจะให้ใครรู้นะคะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีผู้คนชื่นชมชื่นชอบ ลักษณะนิสัยใจคอของคุณแล้วก็นะทัศนคติในการทำงานของคุณ คุณก็เป็นที่รักเป็นที่ชื่นชม เป็นที่ถูกอกถูกใจนะของผู้คนมากมาย แต่ก็อาจจะมีบางคนที่อาจจะมีความรู้สึกนะมีความคิดขัดแย้งกับคุณในด้านของทัศนคติความคิด เวลาที่คุณโมโห เวลาที่คุณโกรธนะคะเขาก็อาจจะมีความรู้สึกไม่ชอบ นะคะในคำพูดคำจาของคุณที่มันดูตรงไปตรงมานะคะ บางคนก็ มีพฤติกรรมคำพูดขวานผ่าซากนะชัดเจนตรงไปตรงมาเด็ดขาดจริงจังนะคะเพราะว่าก็เป็นคนที่มีความรักความยุติธรรมนะคะแต่ก็มีอารมณ์โกรธอารมณ์โมโหอารมณ์หงุดหงิดอารมณ์เกลียดนะคะอารมณ์ที่แบบเหมือนมีทัศนคติที่แบบ toxic บ้างนะคะแต่ ใดๆแล้วคุณนะก็เป็นคนที่บริหารจัดการอารมณ์ความคิดความรู้สึกของคุณเขามองว่าคุณเป็นคนฉลาดมีไหวพริบปฏิภาณนะคะแล้วก็เป็นคนที่เข้าอกเข้าใจเข้าถึง นะพลังงานของผู้คนรอบข้างได้เป็นอย่างดีแล้วเขาก็มองว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างเนี่ยจริงจังซีเรียสเครียดกับชีวิตนะคะเครียดกับปัญหาการงานเครียดกับสภาวะสถานการณ์บุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างนะคิดมากคิดเยอะด้วยนะเป็นคนที่ กดดันตัวเองเป็นคนที่เก็บกดนะคะมักที่จะ เรียกว่าเหมือนกับนำเรื่องราวสถานการณ์เหตุการณ์นะคะ ทำให้เหมือนกับว่าเป็นคนที่เจ้าอารมณ์หงุดหงิดนะขี้หงุดหงิดด้วยนะคะ นี่คือพลังงานของคุณเดี๋ยวเรามาดูกันว่า พวกเขา เห็นนะคะโซเชียลของคุณชีวิตของคุณในการโพสต์โซเชียลเนี่ยนะคะ เขาคิดแล้วก็รู้สึกอย่างไร ขอดูโซเชียลของคุณหน่อยว่าคุณนะคะมีการแสดงออก โซเชียลของคุณนะ เป็นลักษณะอย่างไรบ้างภาพรวมนะคะภาพรวมมีอะไรบ้างในโซเชียล ภาพรวมนะที่คุณแสดงออกบนโลกโซเชียลนะคะมีอะไรบ้าง The Star เป็นคนที่มีชื่อเสียงนะคะเป็นคนสวยเป็นคนหล่อเป็นคนที่มีชื่อเสียงประสบความสำเร็จนะมีความรู้มีความสามารถเป็นนักร้องเป็นนักแสดงเป็นครีเอเตอร์ยูทูบเบอร์นะคะเป็นคนที่ได้รับการสนับสนุนนะชื่นชมจากผู้คนมากมายเป็นคนจิตใจดีมีเมตตามีความอดทนนะคะแล้วก็เป็นคนที่มีความขยันมีความกตัญญูนะคะน่ารักอัธยาศัยดีเป็นคนที่มีความเพียรพยายามมุ่งมั่นตั้งใจทะเยอทะยานอยากจะประสบความสำเร็จมีเป้าหมายในชีวิตเป็นนักรบเป็นนักสู้เป็นคนที่ไม่ค่อยสุงสิงกับใครหรือว่าเป็นคนที่โฟกัสเฉพาะในเรื่องของการทำงานนะแต่ก็มีผู้คนที่ชื่นชอบชื่นชมในความรู้ความสามารถของคุณอาชีพการงานของคุณนะนำมาซึ่งชื่อเสียงและก็นะความโดดเด่นนะเป็นที่รู้จักแก่สายตาผู้คนด้วยคุณอาจจะเป็นคนที่ได้รับชื่อเสียงหรือว่าความสำเร็จนะในเรื่องของการงาน นะหรือว่าความรู้ความสามารถแต่ตัวของคุณ อาจจะเหมือนกับแสดงออกว่าคุณไม่มีความสุขนะคะหรือว่าคุณยังไม่ได้รับความสำเร็จเท่าที่ควรและคุณก็ยังเหมือนกับว่าไม่ได้เหมือน ไม่ค่อยเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงสักเท่าไหร่อาจจะเปิดเผยเฉพาะในเรื่องของการงาน นะคะ แล้วก็มีในเรื่องของการปิดบังเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่จำเป็นที่จะต้องให้คนอื่นได้รับรู้นะคะเรื่องราวส่วนตัวของคุณนะคะ ค่อนข้างเนี่ยปิดบังในเรื่องของ เรื่องราวส่วนตัวปัญหาส่วนตัวความเครียดนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในเรื่องของการทำงานนะที่จะเหมือนกับว่าสร้างชื่อเสียงแล้วก็รายได้ให้กับคุณ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า ผู้คนส่วนใหญ่ที่เขาเห็นโซเชียลของคุณเนี่ยเขาคิดแล้วก็รู้สึกอย่างไร เรามาดูกลุ่มที่1นะคะ กลุ่มที่1ที่เมื่อเห็นโซเชียลของคุณ หรือว่าอาจจะเห็นชีวิตจริงของคุณเลยก็ได้นะคะ เขาคิดแล้วก็ รู้สึก กับคุณอย่างไร กลุ่มที่1นะก็จะเป็นกลุ่มคนที่อยู่ ใกล้ตัวคุณที่สุดนะภรรยาสามี คนในครอบครัวดีกว่าญาติพ่อแม่พี่น้องนะคะ ญาติพ่อแม่พี่น้อง กลุ่มที่1นะ เขาเห็นโซเชียลของคุณแล้วเขาคิดแล้วก็รู้สึกอย่างไรหรือว่าอาจจะเห็นชีวิตจริงก็ได้ King of Pentacles เขามองว่าคุณเป็นคนที่ ไม่ค่อยที่จะอยู่นิ่งนะดูเหมือนกับลุกลี้ลุกลนหรือว่าเป็นคนที่แบบกระตือรือร้นในเรื่องของการทำมาหากิน ในเรื่องของการสร้างรายได้สร้างอาชีพอยากจะร่ำรวยอยากจะประสบความสำเร็จนะคะแต่จริงๆแล้วคุณก็มีแหละ นะคุณอาจจะมีนะในระดับของ การที่แบบเหมือนครอบครัวญาติพ่อแม่พี่น้องรู้นะแต่ก็ยังไม่ได้เหมือนกับว่ามีความร่ำรวยมีความมั่นคงมากเท่าที่ควร จึงทำให้ตัวของคุณเนี่ยมีความกระตือรือร้นที่อยากจะประสบความสำเร็จ นะมีในเรื่องของความร่ำรวยในเรื่องของการเงินคุณมีการเริ่มต้นทำธุรกิจการงาน บางสิ่งบางอย่างซึ่งนะมันเพิ่งจะสร้างขึ้นมาและเพิ่งจะทำให้ตัวของคุณมีชื่อเสียงแล้วก็รายได้เข้ามานะยังไม่มากนักแต่รู้สึกว่ามันก็ทำให้ตัวของคุณเนี่ยนะคะมีความมั่งคั่งมีความร่ำรวยเพียงพอที่จะไปดูแลคนในครอบครัวดูแลการใช้ชีวิตของตัวเองนะคะตัวของคุณเป็นคนจิตใจดีมีเมตตามีความกตัญญูรู้คุณนะแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเรียกว่าชัดเจนเด็ดขาดจริงจัง กับการดำรงชีวิตวิถีการทำงานแล้วก็เป็นคนที่ดูเหมือนกับมองอนาคตมองการไกลมองในเรื่องของอาชีพการงานมองในเรื่องของการวางแผนในเรื่องของการเงินนะคะมองว่าคุณเนี่ยคือซีเรียสกับการงานกับการเงิน นะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนกับว่าคือมุ่งประเด็นไปที่ในเรื่องของการงานแล้วก็การเงินเป็นส่วนใหญ่วางแผนชีวิตวางแผนอนาคตไม่ค่อยที่จะสนใจใครไม่ค่อยที่จะยุ่งวุ่นวายกับใคร นะคะก็เลยทำให้พวกเขาเหมือนกับต้องเฝ้าดูคุณอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะคะ ต่อมากลุ่มที่2จะเป็นกลุ่ม เพื่อนแล้วก็สังคมนะคะเพื่อนสังคม ซึ่งเขา เห็นโซเชียลของคุณแล้วเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีรายได้ มีอาชีพที่สร้างรายได้หลายๆช่องทาง เป็นคนหาเงินเก่ง เป็นคนที่มีเงินนะคะหมุน เข้ามานะคะให้จับจ่ายใช้สอยสะดวกนะคะเป็นคนที่เหมือนกับว่าคือโชคดีอะ โชคดีในอาชีพการงานที่คุณทำโชคดีที่ประสบความสำเร็จ โชคดีที่มีชื่อเสียงโด่งดัง และทำให้พวกเขาเหมือนมีความรู้สึกว่า ถ้าหากพวกเขาได้มีชีวิตที่ดีอย่างคุณ ได้มีอาชีพการงานที่ดีอย่างคุณ เขาคงจะไม่มีความลำบาก เขาคงจะไม่เดือดร้อนในเรื่องของการเงินนะคะ เขาก็อยากจะเป็นเหมือนคุณ อยากจะมีรายได้ อยากจะมีเงิน อยากจะมีความสำเร็จ อยากจะมีโอกาสดีๆ อยากจะมีชื่อเสียง ถ้าหากเป็นกลุ่มคนที่เขาอาจจะเคยพูดดูถูกเหยียดหยาม ความสำเร็จความเจริญก้าวหน้าในอาชีพการงานของคุณณตอนนี้เวลานี้พลังงานของพวกเขาเหมือนรู้สึกเสียใจ รู้สึกแย่กับการกระทำคำพูดที่ดูหมิ่นดูแคลนคุณ เพราะตอนนี้คุณน่าที่จะมีชื่อเสียงและประสบความสำเร็จมากๆในสายอาชีพการงานที่คุณทำนะคะในขณะที่เขายังย่ำอยู่กับที่ คุณในสายตาของหัวหน้างานเป็นยังไงนะคะ คุณในสายตานะคะโซเชียลเนี่ยที่หัวหน้างานเขาได้ รับรู้เรื่องราวชีวิตของคุณเขามองว่าตัวของคุณเป็นคนที่วางแผนในเรื่องของการเงินเป็นอย่างดี เป็นคนที่เหมือนกับมองไปที่อนาคตข้างหน้า เหมือนมีการ move on หรือว่ามีการเปลี่ยนงานออกงานย้ายงานไปแล้ว คุณมีการปิดกั้นนะคะชีวิตของคุณไม่ยุ่งไม่เกี่ยวข้องนะกับสังคมเก่าๆเพื่อนเก่าๆเพราะตัวของคุณอาจจะมีประเด็นหรือว่ามีปัญหากับเพื่อนกับสังคมที่ทำงานเก่าๆนะหรือว่านะอาจจะเหมือนกับว่าคือปลีกตัวออกจากสภาวะสังคมนะที่คุณเหมือนกับเรียกว่าเคยพวกเขาอาจจะเคยสร้างปัญหากับคุณเมื่อครั้งในอดีตหรือแม้กระทั่งนะคะพลังงานของคนที่เหมือนกับคิดร้ายต่อคุณ นะคะมองคุณในแง่ลบณตอนนี้ปัจจุบันนี้หัวหน้างานของคุณนะคะมองว่าคุณประสบความสำเร็จและมีชื่อเสียงแต่คุณก็ยังไม่วายที่จะเครียด นะคะหรือว่ายังเก็บเรื่องราวปัญหาบางสิ่งบางอย่างอยู่ในใจอยู่คือยังไม่ปล่อยวางคือยังไม่ได้ให้อภัยคือยังไม่ได้ให้อโหสิกรรมให้กับคนที่คิดร้ายทำลายคุณแต่คุณก็สามารถที่จะมีชีวิตที่มีความสุขได้นะคะสามารถแยกแยะออกว่าฉันต้องโฟกัสอะไรฉันต้องทำอะไรนะตอนนี้เวลานี้นะแล้วคุณก็พร้อมที่จะปะทะ พร้อมที่จะลุยพร้อมที่จะชนกับพลังงานของคนที่คิดอยากจะเล่นงานคุณหรือว่าทำร้ายคุณหรือว่าคนที่ใครที่แบบคิดไม่ดีพูดไม่ดีทำไม่ดีกับคุณมีประเด็นกันกับคุณคุณก็พร้อมที่จะปะทะนะคะ และ พลังงานของกลุ่มที่เขาไม่รู้จักกับคุณ กลุ่มที่เขาไม่รู้จักกับคุณนะคะเขาเห็นโซเชียลของคุณเขามองว่าคุณประสบความสำเร็จ คุณมีชื่อเสียงในระดับหนึ่ง นะแต่เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีขอบเขต นะคะมีความเรียกว่ามีความน่ากลัวมีความฟาดมีความตรงนะคะมีความเที่ยงตรง มีความยุติธรรมมีความพยายามที่อยากจะประสบความสำเร็จหรือว่าแสดงออกให้ผู้คนได้เห็นว่าคุณเป็นคนดีคุณเป็นคนน่ารัก และคุณนะสามารถที่จะ จัดการ หรือว่าทำอะไรบางสิ่งบางอย่างกับคนที่เหมือนกับเข้ามา ทำให้ตัวของคุณเนี่ยเหมือนกับเรียกว่าอาจจะมีผลต่อการทำงานของคุณมีผลต่อการดำรงชีวิตของคุณได้คุณพร้อมที่จะปล่อยคุณไม่ง้อคุณไม่สนใจคุณพร้อมที่จะปล่อยคนที่ไม่ได้ต้องการที่จะสนับสนุนคุณ คุณพร้อมที่จะตัดนะหรือว่าเหมือนกับไม่สนใจคนที่เหมือนกับไม่ได้สนับสนุนคุณชื่นชมคุณเนี่ยออกไปจากชีวิตเพราะคุณไม่แคร์ นะว่าใครจะเข้ามาหรือว่าใครจะผ่านไปชีวิตของคุณคือเหมือนกับโฟกัสเฉพาะชีวิตของตัวเองงานของตัวเองความสำเร็จของตัวเองความจริงจังและความชัดเจนของตัวเองคุณพร้อมที่จะพัฒนาตัวเองให้มีความเจริญก้าวหน้าแล้วก็ประสบความสำเร็จโดยที่ไม่สนไม่แคร์ว่าใครจะชื่นชมหรือว่าใครจะไม่ชื่นชมก็ตามนะคะสำหรับคนที่เกลียดคุณเขามองโซเชียลของคุณเป็นยังไงเขานิ่ง นะคะเขาได้รับรู้ถึงโซเชียลของคุณแล้วเขานิ่งมากเขาไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ เขาไม่สามารถที่จะเหมือนกับว่าเข้ามา กลั่นแกล้งหรือว่าทำให้ชีวิตของคุณหรือว่าเรียกว่าเหมือนกับส่งพลังงานลบอะไรบางอย่างให้กับโซเชียลของคุณได้ได้แต่ส่อง ได้แต่ดูความสุขได้แต่เห็นนะมองเห็นความสำเร็จของคุณแล้วก็มองเห็นว่าคุณเดินหันหลังให้กับพลังงานที่แบบเหมือนคุณไม่ต้องการอะคือ ถ้าหากว่าใครคิดไม่ดีทำไม่ดีกับคุณคุณก็พร้อมที่จะเรียกว่าตัดสินใจที่เหมือนกับคือไม่สนใจ นะเอาออกจากชีวิตนะเพราะว่าคุณรักความถูกต้องใครที่ไม่ถูกต้องใครที่ไม่ยุติธรรมใครที่ไม่รักคุณใครที่มองคุณเป็นคนร้ายๆในแง่ลบเนี่ยคุณพร้อมที่จะเรียกว่า ตัดเขาออกจากชีวิตได้ทันทีเพราะว่าคุณมีเหตุและผลในการตัดสินใจที่จะเลือกให้ใครนะคะอยู่ในชีวิตของคุณหรือว่าเลือกให้ใครไปจากชีวิตของคุณนะคะ พวกเขามองเห็นสิ่งใดเหมือนกันในตัวของคุณความเด็ดขาดความชัดเจนความฟาดความตรงความเอาชนะ ความกล้านะกล้าสู้กล้าท้ากล้าลุยนะความจริงจังความซีเรียสนะการที่แบบเหมือนตัวของคุณเนี่ยอาจจะเคยประสบพบเจอสถานการณ์เหตุการณ์ความเครียดปัญหาต่างๆคุณอะนะเป็นคนที่จิตใจดีมีเมตตาและให้อภัยเสมอนะเห็นอกเห็นใจผู้คนมากมายนะคะแล้วก็อาจจะเคยถูกหักหลัง ถูกทำร้าย ถูกเอารัดเอาเปรียบนะ ถูกว่าร้าย หรือว่าถูกเหมือนกับเรียกว่าทำร้ายจนเจ็บช้ำน้ำใจ และทำให้ตัวของคุณเหมือนณตอนนี้เวลานี้ ผู้คนเขาได้เห็นแล้วว่าคุณน่ะเหมือนมีประสบการณ์ชีวิตเยอะ เหมือนเจอสถานการณ์ เจอเหตุการณ์ เจอความทุกข์ เจอคนเอาเปรียบ เจอคนใส่ร้ายป้ายสี เจอคนนินทา และตัวของคุณก็เหมือนกับว่าคือหน้าที่จะปล่อยไปหรือว่าให้อโหสิกรรม แต่ท้ายที่สุดแล้ว สิ่งเหล่านี้มันอยู่ในใจของคุณนะ คุณเก็บรวบรวมข้อมูลทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ แต่ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเอาคืนเมื่อไหร่นะคะ คุณจะเหมือนกับแก้แค้นเมื่อไหร่นั่นเอง และผู้คนเหล่านั้นเขามีอะไรอยากจะบอกกับคุณ เขาบอกว่าคุณเป็นคนทำงานหนักมากๆ คุณเป็นคนขยัน มีความอดทน มีความเป็นผู้นำนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะปฏิเสธ อะไรบางสิ่งบางอย่างที่รู้สึกว่ามันไม่ใช่อะ อะไรที่คุณมีความรู้นะ ศึกษาเรียนรู้มาเกี่ยวกับเทคโนโลยีโซเชียล แล้วมันสร้างรายได้ สร้างความร่ำรวย ชื่อเสียงให้กับคุณอะ คุณเหมือนมีข้อมูลอะไรบางอย่างนะคะ ที่ทำให้ตัวของคุณเนี่ยเหมือนเข้าใจ แล้วก็ได้เรียนรู้นะ ตัวของคุณเชื่อตัวคุณเองนะคะ คุณไม่ได้เชื่อคนอื่น คุณไม่ได้สนใจคำพูดของคนอื่น คุณศึกษาเรียนรู้ คุณใช้ความรู้ความสามารถ คุณใช้ความเรียกว่าความฉลาดไหวพริบปฏิภาณของคุณเนี่ยเหมือนกับแยกแยะ ทุกเหตุการณ์ ทุกสถานการณ์ออกนะ คุณตัดสิน คนหรือว่าบุคคลที่แบบเข้ามาในชีวิตของคุณ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มคนที่รู้จักและก็ไม่รู้จัก คุณใช้เซนส์ คุณใช้ความรู้ความสามารถของคุณแยกแยะบุคคลเหล่านั้นนะคะ ว่าจะคบ จะให้ไปต่อ หรือว่าจะให้เอาออกจากชีวิตของคุณอ่ะ คุณมีเซนส์อ่ะ คุณมีพลังงานของการที่แบบเหมือนแยกแยะคนได้ นะคะ และ สิ่งที่พวกเขาไม่ชอบนะคะ ไม่ชอบในตัวของคุณ The Devil ความ toxic บางทีนะคะ เราก็ไม่ได้เป็นคนที่แบบเรียกว่าเป็นคน อารมณ์ดีตลอดเวลา เราก็มีความ toxic เราก็มีความโกรธ มีความโมโห มี ในเรื่องของความเป็นจริงอะในการพูดในการแสดงออก นะ อาจจะเป็นในเรื่องของคำพูดคำจานะของคุณที่เหมือนกับตัดสินนะบางสิ่งบางอย่าง หรือว่าพูดอะไรออกมาบางสิ่งบางอย่าง นะคะ เป็นการเหมือนเหมารวมกลุ่มคนที่แบบ อาจจะไม่ใช่เขานะคะ ซึ่งนะไอ้คนที่เขาไม่ชอบคุณเนี่ยเขามีความรู้สึกว่าเฮ้ยเขาเป็นคนชื่นชมคุณนะ อย่าไปเหมารวมเขากับกลุ่มคนเหล่านั้น อยากจะให้คุณแยกแยะให้ออกว่าเขาไม่ใช่กลุ่มคนเหล่านั้นนะคะ หรือว่ากลัว มันมีความกลัวว่าคุณเนี่ยจะเหมารวมว่าเขาเป็นคนไม่ดีนะคะ เหมารวมว่าเขาเหมือนกับเรียกว่าเป็นคนที่ทำร้ายคุณ เป็นคนที่เอาเปรียบคุณ มันก็จะมีบางคนที่มีความรู้สึกกลัวว่าจะไม่ได้เป็นเพื่อนกับคุณนะ จะไม่ได้สนิทสนมกับคุณนะคะ จะไม่ได้เป็นที่รักของคุณนะ เพราะว่าตัวของคุณเนี่ยอาจจะมีการตัดสินใจที่แบบเหมือนมีความไม่ไว้ใจ เพราะว่าอาจจะถูก เพื่อนถูกสังคม ถูกคนที่เอารัดเอาเปรียบคุณนะคะกลั่นแกล้งนะคะ แล้วคนดีเนี่ยนะคนที่แบบคือเขามีความดี มีความรักคุณ มีความชื่นชมในตัวของคุณ เขาก็กลัวว่าคุณจะมองเขาในแง่ลบ มองเขาในเรื่องผิดๆนะแล้วก็ตัดเขาออกจากชีวิตเขาไม่อยากไปจากชีวิตของคุณ เพราะว่าคุณน่ะเป็นคนที่มีความรู้ เป็นคนที่มีความสามารถ เขาจะอยากจะพัฒนาตัวเอง อยากจะเรียนรู้บางสิ่งบางอย่าง ในสิ่งที่คุณเหมือนกับเผยแผ่ออกมาในโซเชียลนะคะ เขากลัวว่าคุณจะเกลียดเขานั่นเอง นี่คือพลังงานของผู้คนนะคะที่เขามาสนใจโซเชียลของคุณ กด subscribe ไลค์แชร์รับพลังงาน ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ